ขยับไปที่อุบลราชธานีครับมีเหตุการณ์หนึ่งจะบอกว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวเนื่องกันกับ นักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ใช้บริการรถแท็กซี่ป้ายดำแต่ปรากฏว่า ตกลงใช้บริการขับรถออกมาได้ไม่นานนะครับ ไปแวะที่ปั๊มน้ำมันผู้โดยสารเนี่ยนะครับไปร้านสะดวกซื้อ ปรากฏว่าพอออกมาจากร้านสะดวกซื้ออ้าวรถแท็กซี่คันนี้ไม่อยู่แล้วครับ และที่สำคัญครับทรัพย์สินต่างๆข้าวของกระป๋องกระเป๋ายังอยู่ในรถด้วยนะครับ
อืม
หายสาบสูญไปพร้อมกับรถเลยครับโดยนักท่องเที่ยวรายนี้บอกว่าทรัพย์สินรวมๆน่าจะประมาณสักแสนบาทครับ กรณีของนายลำซำแซ่หล่ำอายุ สี่สิบห้า ปีครับเป็นนักท่องเที่ยวครับ ลูกครึ่งไทยฮ่องกงและนางสาวปวีณาพวงพกาอายุ สามสิบสอง ปี เข้าไปแจ้งความที่สภ.เมืองอุบลราชธานีนะครับหลังจากที่ทั้งสองเนี่ยถูกแท็กซี่ป้ายดำนะ เป็นแท็กซี่ป้ายดำจากสนามบินนานาชาติจังหวัดอุบลราชธานีปล่อยทิ้งไว้ในปั๊มน้ำมันครับระหว่างเส้นทางจะเดินทางไปอำเภอเขมราช แล้วนำเอากระเป๋าเสื้อผ้าสัมภาระทั้งหมดสามใบไปด้วย รวมมูลค่าทรัพย์สินต่างๆแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน บาท โดยนายลำซำเปิดเผยบอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพครับจะไปที่อำเภอเขมราชก็เดินทางไปเป็นประจำทุกปีครับ หลังจากลงเครื่องที่สนามบินแล้วเนี่ยนะครับมีกลุ่มชายหญิงสามคนเข้ามาพูดคุยสอบถามแล้วก็เสนอบริการรถแท็กซี่ป้ายดำให้เพื่อจะไปส่งที่อำเภอเขมราช ทีนี้เขาก็ตกลงราคากันนะครับเอาตกลงกันเสร็จสรรพค่าจ้างเดินทางไปเขมราชเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาท
อืม
ก็เลยเอากระเป๋าเดินทางทั้งหมดสามใบภายในมีเอกสารราชการมีพาสปอร์ตมี iPad มี iPhone อยู่ในกระเป๋านะครับ
อืม
ทั้งหมดรวมๆแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งแสน บาทก็ใส่ท้ายรถไปก็เป็นไปตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเวลาเวลาใช้บริการรถแท็กซี่ทีนี้ระหว่างทางครับ ระหว่างทางกำลังไปเขมราชเนี่ยนะครับคนขับเนี่ยโชเฟอร์เนี่ย ก็สอบถามบอกว่าจะแวะเข้าห้องน้ำหน่อยไหม เจ้าตัวก็บอกว่าเอาแวะปั๊มน้ำมันหน่อยก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปร้านสะดวกซื้อหน่อยก็เลยไปแวะที่ปั๊มน้ำมันปตท.ครับบนถนนอุบลตราการ ทีนี้ก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อพอออกมาปรากฏว่าอ้าว แท็กซี่คันนี้ไม่อยู่แล้วครับ
อืม
แท็กซี่หายไปแล้ว แล้วนักท่องเที่ยวรายนี้คุณลำซำเนี่ยแกก็นั่งรออยู่นะฮะ
ค่ะ
นั่งรออยู่ประมาณสิบนาทีแกบอกว่าไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเลยฮะ
เข้าเซเว่นอย่างเดียวนะ
สุดท้าย อ่าใช่ สุดท้ายรอไปรอมา เอ๊ะรอไม่ไหวละ ไม่มีวี่แววเลยโทรแจ้งตำรวจก่อนนะครับ
ก็ซื้อซื้อของใช้ส่วนตัวเรียบร้อยแล้วเอาเอาเก็บไว้ในรถอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแหละเข้าห้องน้ำออกมารถก็ไม่รู้ไปไหนแล้วครับ <laughs> ก็รอประมาณสิบนาทีเห็นเขาไม่ได้กลับมาก็เลย แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปแหละครับก็เสียใจมากครับ <laughs> จริงๆไม่ไม่น่าให้มีรถพวกนี้อยู่ในสนามบินแหละสมมติจะมีการเกิดเหตุแบบนี้ครับก็เหมือนเราก็ฝากชีวิตเขาไว้อยู่ในรถไงทั้งทั้งเขาทรัพย์สินทั้งทั้งเรา ไว้ไว้ใจเขาถึงไปขึ้นรถเขาไงแล้วทำกับเราแบบนี้ก็
อันนี้คือมุมของผู้ใช้บริการนะคะในส่วนของมุมคนขับกันบ้างคุณผู้ชม
ครับ
อืม
ล่าสุดตำรวจตามคนขับเจอแล้วเขาก็คือนายวัดรองทองอายุหกสิบสองปีคนนี้ค่ะบอกว่าไม่มีเจตนาทิ้งผู้โดยสารเพราะว่าตอนที่ผู้โดยสารไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อเขาปวดท้องหนักก็เลยเปลี่ยนจุดจอดรถจากเดิมเนี่ยจอดหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็ย้ายไปจอดหน้าห้องน้ำนะคะในปั๊มน้ำมันนี่แหละแล้วก็เข้าไปทำธุระในห้องน้ำคนพิการประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นขับรถกลับมาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อที่เดิมค่ะแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยผ่านไปสิบนาทีไม่เจอทั้งคู่แล้วก็เลยตัดสินใจขับรถออกตามหาแต่ก็ไม่เจอเขาอ้างแบบ
อืม อืม
โอ้
นี้นะ
ครับ
ขับรถออกตามหา
อืม
เอ๊ผู้โดยสารที่มากับรถเขาเนี่ย จะวิ่งออกไปนอกปั๊มน้ำมัน แล้วไปขึ้นรถคันอื่นหรืออย่างไรหรือเดินตามหารถเขาออกไปนอกปั๊มน้ำมัน
ก็คือ ก็คือรอแล้ว
อืมคือรอแล้วคือต่าง
อืม
รอแล้วแต่ไม่เจอ
คนต่างบอกว่ารอใช่ทีนี้คุณผู้ชม
พี่วัดพี่วัด
เออคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะคะคอมเมนต์มาใน Facebook ของคุณผู้ชม MONO NEWS เนี่ยแล้วเขาก็เล่าต่อด้วยกระทั่งเคาน์เตอร์สนามบินก็ได้มีการติดต่อมาบอกว่าตำรวจกำลังตามหาอยู่เพราะผู้โดยสารเข้าไปแจ้งความว่ามีการถูกทิ้งผู้โดยสารแล้วก็นำเอาทรัพย์สินไปก็เลยเดินทางมาแสดงตัวค่ะยืนยันมาเอ่อเดินทางมาแสดงตัวเพื่อที่จะยืนยันความบริสุทธิ์นะคะแล้วก็นำเอาทรัพย์สินของผู้โดยสารทั้งหมดคืนให้
เจตนาข้าสันผมจะนอนรอบมืดขึ้นจังไดผมก็นอนอยู่หันมืดขึ้นผมไม่ได้ไปใส่น้ำท่าก็บ่ได้อาบเลย นอนอยู่หัน
อยากสิบอกหยังกับเพิ่นแหน่ถ้าเพิ่นเบิ่ง
เพราะผมก็บอกขอโทษได้หลายเพราะว่ามันเพราะว่ามันอหย่างก็ไอ้สาเผาของผมเองบ่ได้บอกว่าเฮาขยับแล้วก็ อันนั้นนะกับอีกนึงบ่ได้ให้เบอร์โทรไว้
เอาทีนี้ครับจากเหตุการณ์นี้แหละ ขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีก็ทำเรื่องปรับเคาน์เตอร์ที่ให้บริการเช่ารถครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ปรับเนี่ยเพราะว่าเอ๊รถป้ายดำ
อืม
มาทำธุรกิจนี้ได้ยังไง
ค่ะ
รถป้ายดำนี่คือส่วนบุคคล
ใช่
อ่าแต่นี่ไม่ใช่รถสาธารณะ
ครับ ไม่ใช่รถสาธารณะเนี่ยเอามาทำธุรกิจรับส่งผู้โดยสารอย่างนี้ได้ยังไง ถือว่ามีความผิดตามพรบขนส่งครับมีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทซึ่งต่อจากนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีก็จะได้ทำหนังสือเรียกบริษัทดังกล่าวนี้เข้ามาชี้แจงแล้วก็ทำการเปรียบเทียบปรับกันต่อไปนะครับ
อืมอ้าวเดือดร้อนตั้งแต่คนขับคนนั่งโดยสาร อ่าคนที่ให้บริการอีกต่าง
บริษัทอีก
ค่ะ
หากอ้าวไปตามๆกันนะครับ
อ่า